สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการสน.สุขภาพมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าแบบนี้เพื่อให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอนะคะ โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ เราจะมารู้จักโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะ โดยคุณหมอมีคำแนะนำมาฝากให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ดูแลแล้วก็รักษาตัวเองด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กับแพทย์หญิงวรนุชจุนพึ่งพระเกียรติค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะโรคนี้คืออะไรคะ
โรคนี้ก็เป็นโรคที่การไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่เพียงพอ เกิดจากการมีการตีบแคบของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอะนะคะ
ค่ะ มีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างคะ
สาเหตุก็มีได้หลายอย่างก็จะพบเป็นกลุ่มปัจจัยเสี่ยงนะคะ อย่างเช่นว่ามีความดันโลหิตสูง มีเบาหวาน
ค่ะ
หรือว่าสูบบุหรี่ ในคนที่อายุมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย คนอ้วนก็จะพบได้มากขึ้น แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วยอะค่ะ
อย่างนี้มีอาการที่เราจะสามารถสังเกตได้ไหมคะ แล้วก็อาการหนักขนาดไหนถึง ต้องมาพบแพทย์แล้ว
อาการก็อย่างเช่นว่าอาจจะมีอาการเหนื่อยง่ายเวลาออกกำลังกายนะคะ บางคนก็จะมีอาการจุกแน่นหน้าอก อาจจะเป็นตรงกลางหรือว่าไปทางด้านซ้าย บางคนก็ร้าวหน้าอกขึ้นกรามหรือว่าไปทางแขนนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้อาการพวกนี้ก็น่าจะต้องมาตรวจ แต่ว่าในบางคนอาการอาจจะไม่ชัดเจน แต่ถ้ามีเรื่องของปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่าง เช่นอายุมาก หรือว่ามีเบาหวาน มีความดันสูง มีไขมันสูง พวกนี้ก็ควรต้องมาตรวจเช็คร่างกายเป็นประจำนะคะ
เราจะต้องตรวจร่างกายบ่อยแค่ไหนคะคุณหมอ
ก็ขึ้นอยู่กับอายุค่ะ โดยทั่วไปหมอจะแนะนำว่าถ้าอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปเนี่ยควรจะตรวจอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง แต่ถ้ามีโรคประจำตัวอื่นๆ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอ เช่นอาจจะต้องติดตามดูน้ำตาล ดูไขมัน ดูความดันสูงนะคะ ทุก 3 เดือน หรือว่า 6 เดือน ส่วนคนไข้เบาหวานก็จะต้องแนะนำให้มาตรวจหัวใจอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง นะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการรักษาค่ะคุณหมอมีแนวทางการวินิจฉัยยังไงคะ
ก็หนึ่งก็ตั้งแต่ประวัติค่ะ ถ้าเกิดคนไข้เนี่ยมีประวัติเรื่องของปัจจัยเสี่ยงสูง แล้วก็มีอาการที่เข้าได้ เช่นแน่นหน้าอกนะคะ เหนื่อยง่ายเวลาออกกำลังกาย ใจสั่น เวียนศีรษะ หน้ามืดเป็นลม พวกนี้ก็จะต้องมีการตรวจตั้งแต่ตรวจร่างกายนะคะ ดูชีพจร ดูความดันโลหิต ดูเรื่องของการตรวจหัวใจ ดูว่าฟังว่าเสียงหัวใจมีปัญหาอะไรไหม เสียงปอดเป็นยังไงนะคะหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจเพิ่มเติม เช่นการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
อืม
นะคะ แล้วก็ถ้าคนไข้สามารถที่จะเดินออกกำลังกายได้ ก็อาจจะให้ลองเดินออกกำลังกายบนสายพาน เพื่อที่จะประเมินสมรรถภาพของร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ดูกราฟหัวใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอเนี่ย เวลาที่เราออกกำลังกาย หัวใจเราจะต้องบีบตัวเร็วขึ้นนะคะ เลือดต้องไปเลี้ยงหัวใจมากขึ้น แต่ในคนที่มีโรคนี้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ
ค่ะ
ก็จะทำให้เส้นกราฟเปลี่ยนแปลง หรือว่าเดินได้ไม่ถึงเกณฑ์ตามที่ตั้งไว้ นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นตัวบอกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอยู่
อืมแล้วถ้าเราเป็นโรคนี้แล้วอะค่ะความรุนแรงจะถึงชีวิตไหมคะ
ได้นะคะ เพราะว่าโรคนี้จริงๆแล้วเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยในปัจจุบันมากกว่าโรคมะเร็งอีกเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็คือถ้าเกิดมีอาการรุนแรงเนี่ยสามารถที่จะความดันโลหิตต่ำหรือว่ามีเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรง ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะคะ
แล้วเราควรจะรักษายังไงคะคุณหมอ
ก็ถ้าเกิดว่าเราทราบแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็ต้องดูแลเรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เรื่องของความดันโลหิต เรื่องของเบาหวานก็ต้องคุมให้ดี ไขมันก็ต้องคุมให้ได้อยู่ในเกณฑ์นะคะ
อืม
แล้วก็รับประทานยาที่แพทย์สั่ง แล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็การพักผ่อนที่เหมาะสมด้วย นะคะ
อืมก็สามารถจะช่วยได้หายขาดไหมคะการรักษา
จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีแล้วเนี่ยก็คือการรักษาก็คือเป็นการรักษาปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ส่วนเรื่องของหลอดเลือดเองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องยาที่จะควบคุมไม่ให้มันเป็นมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเส้นเลือดเราตีบมากเนี่ยอาจจะมีการรักษาด้วยการใช้ขดลวด เข้าไปถ่างขยายบริเวณที่ตีบ
ค่ะ
แล้วก็ ทำบอลลูนแล้วก็ใส่ขดลวดถ่างขยายก็จะช่วยเรื่องของอาการคนไข้ได้มากค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถป้องกันได้ไหมคะ
ป้องกันก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วเป็นการดูแลสุขภาพโดยรวมของเราอยู่แล้วนะคะ
อืม
ทางเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ถ้าออกกำลังกายได้ดีนะคะ ออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่นเดินวิ่งว่ายน้ำขี่จักรยาน วันหนึ่งสัก 30 นาที สัปดาห์หนึ่งสัก 3-5 ครั้ง ดูแลอาหารไม่ทานเค็มมากไป ไม่ทานของมันมากเกินไปนะคะ
อืม
ดูแลเรื่องของ การไม่เครียดเกินนะคะ ตรงนี้ก็มีส่วนเรื่องการนอนหลับพักผ่อน เรื่องการ ไปตรวจเช็คร่างกายสม่ำเสมอนะคะทั้งเรื่องของความดันสูงเรื่องของเบาหวานเรื่องของไขมันมีไหมถ้ามีก็จะต้องทานยาแล้วก็ควบคุมปัจจัยเหล่านี้ก็จะป้องกันโรค
ค่ะ
เส้นเลือดหัวใจตีบหรือว่าหลอดเลือดหัวใจ เรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้นะคะ
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนี่เรายังสามารถจะออกกำลังกายได้เป็นปกติไหมคะคุณหมอ
จริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าอาการของเราเป็น เราสามารถควบคุมได้หรือยังถ้าเกิดเป็นช่วงที่ กินยาแล้วควบคุมอาการได้ไม่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะแล้วก็คุณหมอได้ดูแล้วว่าความดันอยู่ในเกณฑ์ดีก็สามารถออกกำลังกายได้ค่ะแต่ความหนักเบาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า ปัจจัยหลายๆอย่างนะคะแต่โดยทั่วไปก็จะแนะนำว่าให้เริ่มจากเดิน ถ้าเดินแล้วรู้สึกว่าเราไม่มีอาการจุกแน่นหน้าอกไม่เหนื่อยแล้วก็ค่อยๆเดินเพิ่มระยะทางขึ้นไปอาจจะวันหนึ่งสัก10นาทีแล้วก็เพิ่มเป็น20นาทีจนได้ครึ่งชั่วโมงตามเป้าหมายของเรา
อืม
นะคะ
ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมคะ
ใช่ก็ขึ้นอยู่กับอาการด้วยแต่ถ้าเกิดว่าอาการที่ยังควบคุมไม่ได้เช่นเดินแล้วยังมีเหนื่อยหอบยังมีรู้สึกเวียนหัวหรือว่าหน้ามืดจะเป็นลมตรงนี้จะต้องมีการดูแลจากแพทย์ให้พร้อมก่อนนะคะแล้วถึงจะไปออกกำลังกายได้เพราะว่าถ้าเกิดในบางคนที่อาการยังไม่คงที่แล้วไปออกกำลังกายอาจจะกระตุ้น ทำให้อาการเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นมากขึ้นก็ได้
ค่ะ
นะคะ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอให้คำแนะนำคุณผู้ชมให้ดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็ สำหรับคนที่มีอายุมากขึ้นแล้วนะคะโดยเฉพาะอายุมากกว่า40ปีแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเนี่ยก็ควรจะต้องมาตรวจร่างกายนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอาการบางอย่างเช่นความดันสูงหรือว่าเบาหวานเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เช็คเนี่ยบางทีก็ไม่มีอาการอะไรก็มี
ค่ะ
นะคะก็ควรจะมาตรวจร่างกายอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของอาหารเรื่องของ การออกกำลังกายแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ค่ะ
นี่ก็เป็นคำแนะนำดีๆจากคุณหมอนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะทำตามคำแนะนำนะคะโดยเฉพาะการตรวจสุขภาพเพราะว่าถ้ารู้ก่อนก็มีสิทธิ์หายก่อนได้รักษาก่อนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณแพทย์หญิงวรนุชจุนพึ่งพระเกียรติค่ะคุณหมอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และต้องขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติบริษัท UCI Media ผู้ผลิตรายการและโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์เราสองคนลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ